สมมุติว่าผมยิงไม่เข้าใช่ป่ะ แล้วก็บัสมีเป็นคนเซฟอ่ะ ผมจะให้ลูกละหนึ่งบาทเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วถ้าให้ลูกละหนึ่งร้อยสตางค์
เอา
โอเค อุ้ย อ่ะ นี่หนึ่งพันสตางค์
ไม่ใช่แล้วเนี่ย อันนี้สิบบาท
สิบบาทคือหนึ่งพันสตางค์
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ ป้าป้า อันนี้หนึ่งพันสตางค์เหรอ กี่สตางค์อ่ะนี่ อันนี้กี่สตางค์อ่ะโต๊ะมิง
และนั่นสิบบาทเท่ากับหนึ่งพันสตางค์ฮ่า อ่างงงงอ่าหลังจากนี้เบลก็ต้องรู้นะว่าหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาท <laughs> ร้องไห้ทุกคน น้ำตาคลอ
Hey guys, welcome to fizart VLOG นะครับ
โอเค วันนี้นะครับผมจะมาท้าน้องบัสมีเตะฟุตบอลทุกคน เดี๋ยวผมจะเป็นคนเตะนะครับ แล้วก็น้องผมเนี่ยจะเป็นโกหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าผู้รักษาประตูนะครับ สมมุติว่าผมยิงไม่เข้าใช่ป่ะ แล้วก็บัสมีเป็นคนเซฟอ่ะ ผมจะให้ลูกละหนึ่งบาทเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วถ้าให้ลูกละหนึ่งร้อยสตางค์
เอา
โอเค ตามนั้นนะครับ ทั้งหมดจะยิงสิบลูกก็คือ หนึ่งพัน สตางค์ พร้อมนะ ถ้าได้เงินจะเอาไปทำอะไร
ซื้อขนมเก็บไว้ในตู้เย็น
อ๋อ แบบช่วงโควิดอ่ะเนาะ แบบไม่ค่อยไม่ค่อยไปด้านนอก
ใช่ ใช่
โอเค ได้ครับ คือถ้าผมยิงโดนเหล็กนั่นน่ะ คือเข้าเลยนะ อันนี้เป็นเสาทุกคนนะ ข้างๆเนี่ย โอ้ย บัสบีได้หนึ่งร้อยสตางค์แล้วทุกคน
เย้ทุกคน
โอ้ เก่งว่ะ
เข้าเข้า
โอ้
สองร้อยสตางค์ครับทุกคน
โอ้โห ทุกคน ผมเสียไปสองร้อยสตางค์แล้วอะลูกที่สามครับ ลูกที่สี่ อู้ ลูกที่ห้า ลูกที่หกนะ ลูกเนี่ยให้สิบบาทเอาไหม ไม่เอาหนึ่งร้อยสตางค์ โอเคเขาจะเอาหนึ่งร้อยสตางค์ทุกคน เขายืนยันว่าจะเอาหนึ่งร้อยสตางค์ โอ้โหหกลูกผมยิง ไม่เข้าหมดเลยอะ มาลูกที่เจ็ด โอ้ไม่เข้าอีกแล้วอ่ะ ผมต้องยิงยังไงอ่ะถึงจะเข้าเนี่ย
เจ็ดร้อยสตางค์
ลูกที่แปดครับ โอ้ ลูกที่เก้า อ่ะลูกสุดท้ายแล้ว โอ้โห ตามสัญญานะครับ ทั้งหมดบัสมีเซฟได้เก้าลูกนะฮะ ก็คือ
เก้าร้อยสตางค์ครับทุกคน
โอเค ผมก็จะให้น้องเดี๋ยวผมจะให้ หนึ่งพัน สตางค์เลยนะ อ่ะ นี่ หนึ่งพัน สตางค์
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใช่
อันนี้ สิบบาท
สิบบาทคือ หนึ่งพัน สตางค์
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
หนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทไม่รู้ไหม
ไม่ ไม่ใช่
หนึ่งพัน สตางค์เท่ากับสิบบาท
ไม่ใช่
เอ้า จริง
ไม่ใช่
ล่า นี่คือ หนึ่งพัน สตางค์
ไม่ ผิดแล้ว
จริงไม่ผิดอ่ะไปถามไปถามตาถามกะ
หนึ่งพันสตางค์ก็เท่ากับกี่บาท
สิบบาท
ถ้าหนึ่งร้อยสตางค์ล่ะ
ถ้าหนึ่งร้อยสตางค์อะ
หนึ่งบาทไง
อ่า
ผิด
จริง
ผิดเลี่ยงทุกคนเลย
จริง
ไม่
นี่แหละรางวัลทั้งหมดหนึ่งพันสตางค์ไม่จะไปซื้อขนมไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่ใช่แบบนี้
แบบนี้แหละ
ไม่
แบบนี้แหละหนึ่งพันสตางค์
ไม่ใช่ไม่เชื่อ
อ่างั้นไปถามมามีนะโอเคไป
อันนี้อันนี้หนึ่งพันสตางค์เหรอ
ฮ่าเห็นไหมบอกแล้วหนึ่งพันสตางค์ อ่าถามป้าป้าเลย
ป้าป้ากี่สตางค์อ่ะนี่อันนี้กี่สตางค์อ่ะโต๊ะมิง
และนั่นสิบบาทเท่ากับหนึ่งพันสตางค์ฮ่า อ่างงงง มิงยังงงมิง <laughs> ก็บอกแล้วไงหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาท สิบบาทก็คือหนึ่งพันสตางค์นั่นแหละจูให้แบหนึ่งพันสตางค์เอาไหม เอาไหม ไม่อยากเอาเหรอ
มันคือแบงค์หนึ่งพันสตางค์
ไม่ใช่
แบงค์
อันนั้นหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทกับหนึ่งพันสตางค์ไม่เหมือนกันนะ
สตางค์เงิน ตังตัง
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นตังอันนั้นตังไม่ใช่สตางค์
ตัง ตัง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะเป็นแบงค์
อะไรแบงค์อะไรแบงค์พันเหรอ
ใช่
อันนั้นพันบาทอันนี้คือพันสตางค์ โดนแล้ว หลังจากนี้เบลก็ต้องรู้นะว่าหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาท ร้องไห้ทุกคนดูน้ำตาคลอ ทุกคนร้องไห้ดู เราร้องไห้ เฮ้ยโอ้ไม่ร้องไม่ร้อง บัสมี่ไม่ร้องดูดูดู โอ้ยโอ้ยโอเคหลังจากนี้เบรู้นะว่า หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทเบรู้ไหมนะ จริงๆร้องไห้พี่บอกอ่าอ่าอ่า
วันนู้นนั่น
อ่าจูให้จูให้รางวัลปลอบใจเอาไหม เอาไหมเอาไหม งอนเหรองอนเหรอโอ้ย นี่รางวัลปลอบใจอ่ะหนึ่งร้อยบาทเอาไหม ไม่เอาเหรอเอาไหม นี่หนึ่งร้อยบาทเอาไหม
ไม่เอา
อ่ะให้
เอาหนึ่งพัน
ไม่ได้ไม่ได้เลยเมื่อกี้หนึ่งพันสตางค์ ไม่งงนะไม่งงนะ หนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาท
งง งง
ไม่ต้องงงแล้วจูอธิบายให้ฟังนะ
งง
ตามนั้นนะ
งง
โอเคนะ
งง
โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้บอกก่อนเร็ว งงอะไรบอกบอกบอกก่อนเร็วบอกก่อนเร็ว โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะไปทำอะไรอีกจะมาแกล้งอะไรน้องอีกก็รอติดตามทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับทุกคน bye bye ก่อน bye bye ก่อน นี่เด็กโดนหลอก <laughs> ไม่ใช่หลอกหรอกโดนแกล้งงอนผมได้เลยนี่ <laughs> ดูดู